ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับช่องของโอมอีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้นะครับมีจักรยานไฟฟ้าตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันเนาะต้องบอกว่ามันเป็นจักรยานไฟฟ้าพับได้นะครับที่ผมชอบมากๆ DongC นะถ้าผมอ่านผิดขอโทษด้วยแต่ก็คือมันเขียน DongC นะครับเจ้า DongC เนี่ยก็คือเป็นจักรยานไฟฟ้าที่ผมซื้อมาจากแอปส้ม ตัวนี้ต้องบอกว่าผมชอบมากนะครับแล้วก็พกติดรถไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาไปแคมปิ้งเวลาไปยังสถานที่ต่างๆนะครับมันค่อนข้างสะดวกสบายนะครับเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปตั้งแต่ต้นก็คือมันเป็นจักรยานไฟฟ้าพับได้ล้อเนี่ยมันเป็นขนาด 14 นิ้วแบตเตอรี่เนี่ยที่ใช้เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่แบบ 48 โวลต์นะครับ 6 แอมป์นะผมไม่แน่ใจว่าความจุมันอยู่ที่เท่าไหร่ capacity มันเนี่ยไม่แน่ใจว่ากี่หมื่นมิลลิแอมป์นะคนดูในแอปเนี่ยคือเขาบอกแค่ว่า 48 โวลต์นะครับกับ 6 แอมป์แล้วก็ที่บอกว่ามันพับได้เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวพับให้ดูผมลองถอดประกอบให้ดูฟื้บปลด กึ๊บนี่งอลง เท่านี้ นะครับแล้วก็ ตัวนี้ปลด ดึงขึ้นเหมือนกันนี่โอ้โทรศัพท์ตก อยู่ประมาณนี้นะครับพับเข้ามาได้สุดถึงนี่เลยเนี่ย ผมเก่งไว้ให้เอ้ย พอดีว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอย นี่ประมาณนี้เห็นไหม อันนี้คือพับแล้วนะทุกคนนี่ เห็นไหม พับแล้วมันเหลือแค่นี้เอง นะครับ วิธีการก็ง่ายมากยกก็ยกได้เลยเนี่ยเรายกเลยก็ยกใส่รถวางได้เลยเนี่ยอยู่แค่นี้เองนะครับ เนี่ย พอพับแล้ววิธีการก็ กางฐานก่อนปุ๊บแล้วก็ล็อก นะครับ ชุบล็อกปุ๊บ ตัวบนบิดกลับ ปุ๊บล็อก แค่นี้เลย นะครับเรียบร้อย ประกอบ พร้อมเดินทาง ไปรถแล่นได้เลย แค่นี้นะครับโอเคเลยดีมาก แล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยที่ปลดล็อกเนี่ยทำได้อยู่ถึงเกือบ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยลองปลดล็อกความเร็วตามที่เขาแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละแต่ผมก็ยังทำไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันจริงๆอ่ะผมว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยมันก็อยู่ที่20 กว่าๆแล้วประมาณ25นะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถ regen แบตเตอรี่ได้เนาะก็คือสมมติว่าในกรณีที่แบตหมดหรือไม่อยากให้ใช้แบตอย่างเงี้ยเวลาเราลงเขาอย่างเงี้ย เราก็สามารถ regen แบตเตอรี่กลับได้หรือเราสามารถปั่นได้เลยนะครับมันก็จะ regen แบตกลับโช้คมีโช้คมาให้จริงๆอ่ะเขาบอก9ต้น แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็ไม่ถึง9เท่าที่ผมนับได้ก็1 2 3 4 5 6ถ้ารวมโช้คเบาะเป็น6ต้นนะครับเท่าที่เห็น แต่ของรุ่นของคนอื่นเนี่ยมันจะมีโช้คคู่กลางตรงนี้ด้วย แต่ของผมไม่มี แต่ที่ซื้อมาเขาก็เขียน 9 ต้นอยู่ดีนะผมก็เลยงงๆเหมือนกันว่า สรุปมัน 9 ต้นยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเบรกอย่างที่บอกก็คือเป็นดิสเบรกนะครับ เดี๋ยวไม่เห็นนะนี่ จะเป็นแบบดิสเบรก คล้ายๆจักรยานเป็นเหมือนจักรยานของจักรยานทั่วไปเลยก็จะเป็นดิสเบรกมานะครับอ่ะพูดถึงข้อดีไปละไหนๆก็ไหนๆอ๋อแล้วลืมบอกไปพอดีว่ามี cruise control ด้วยนะมี cruise control นะครับแล้วก็เบรกหน้าเบรกหลังอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ ตัวแบตเนี่ยในกรณีที่เราไม่อยากเคลื่อนย้ายจักรยานใช่ไหมเราก็สามารถถอดปลั๊กตัวเนี้ยข้างหลังเนี่ยฟึบออกงี้นะครับ แล้วก็อันเนี้ย แบตมันก็สามารถถอดออกไปได้เลยเนาะก็คือค่อนข้างสะดวกนะครับควรจะถอดแบตเตอรี่เอาไปชาร์จบนบ้านหรือว่า อยากเอาไปชาร์จที่อื่นเวลาเราไปรีสอร์ทนี้ใช่ไหมเราไม่สามารถเอาจักรยานเข้าไปด้วยได้นะครับเราก็แค่ถอดตัวเนี้ย ยกไปชาร์จได้เลยแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว ข้างท้ายเป็น2จุดเนาะซ้ายขวานะครับแล้วก็มีไฟหน้าให้ เนาะแต่ผมรู้สึกว่าไฟหน้ามันไม่ค่อยสว่างคือถ้าแค่แบบ ขี่เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยพอได้นะแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบว่า จริงจังที่แบบโห ขับกลางคืนเพื่อไปไหนมาไหนเนี่ยผมแนะนำซื้อไฟแยกอีกตัวหนึ่ง200กว่าบาทเนี่ยผมก็ซื้อมานะครับพอดีว่าถอดไปชาร์จมันจะมีของแถมมาให้ด้วยในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตะกร้าคล้ายๆตะกร้าผ้าตะกร้าแม่บ้านนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นสายล็อกจักรยานแบบทั่วไปนะครับเขาก็จะแถมมาให้แตร ประมาณนี้นะครับเป็นควิกรีวิวนิดนึงแล้วกันเนาะจะได้แบบเร็วๆสำหรับข้อเสียนะครับของจักรยานคันนี้จักรยานไฟฟ้าพับได้คันนี้ที่เขาเคลมไว้เนี่ยวิ่งได้ประมาณ 30-40 กิโลเมตรเนี่ยผมต้องบอกว่ามันไม่ถึงเพราะว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเท่าที่ผมลองนะคือต้องบอกว่าพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยจังหวัดสระแก้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของมีเนินมีอะไรด้วย ผมชาร์จเต็มแล้วไปวิ่งเนี่ยได้อยู่ประมาณ20-25 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จแบบเต็มที่อะนะแต่ที่เขาเคลมไว้น่าจะ 30-40 ประมาณเนี้ยนะที่เขาเขียนไว้ต้องบอกว่าของผมไม่ถึงนะสำหรับที่ผมเจอมาแต่ถ้าใครที่แบบว่าอยู่ในเมืองที่แบบเมืองหลวงหรือว่าที่เป็นถนนที่แบบค่อนข้างราบอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะ มี30ขึ้นได้นะแล้วก็อย่างที่2ก็คือที่ผมรู้สึกว่ามันก้องแก๊งนะก็คือมันก้องแก๊งก้องแก๊งยังไงอย่างเช่นเวลาผมแกะกล่องมาเนี่ยหรือว่าเวลาผมนั่งเนี่ยตัวผมสูง180ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองนั่งตรงเนี้ยเวลาผมนั่งเนี่ยนะครับ เบาะมันก็จะรูดลงเรื่อยๆเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นระบบล็อกคล้ายๆกันก็คือปลดล็อกงี้นะครับเนี่ย คือแค่เนี้ยนะ มันก็จะล็อกไม่ค่อยแบบ เสถียรเท่าไหร่ในความรู้สึกผมเนาะนั่งไปนั่งมาแป๊บนึงมันก็จะแบบ ลูดลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคือ นั่งๆอยู่เราก็ต้องคอยแบบเนี้ย ปลดปรับปลดปรับแฮนด์เหมือนกันเจอพื้นที่ที่มันแบบขรุขระนิดนึงเนี่ยมันก็จะลูดลงตลอดเวลาเนี่ยดูระยะก็รู้ ว่ามันคอยลูดลงตลอดเวลานะครับรวมไปถึงดิสเบรกที่ผมได้มาตอนแรกเนี่ยโหกำเกือบสุดแล้วเกือบไม่เบรกเราก็ต้องไปตั้งเพิ่มนะครับใช้ประแจเป็นประแจหัว หกเหลี่ยมนะเป็นหกเหลี่ยมปรับเอานะครับแต่ก็ปรับไม่ยากถ้าใครมีจักรยานเคยปรับจักรยานอะไรอย่างเงี้ย ก็จะถือว่าปรับได้ง่าย ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ค่าตัวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทที่ผมได้มานะครับจากแอปส้ม โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าพอไซส์มันเนี่ยพอเวลามันพับแล้วเนี่ยมันจะเอาสามารถเอาไปใส่หลังรถได้สบายๆนะครับ พับใส่หลังกระบะ พับใส่หลังพวกอย่างเช่นพวก SUV อย่างเงี้ยแล้วมันยังมีพื้นที่เหลือนะครับ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมลังเลระหว่างจักรยานไฟฟ้าพับได้ตัวนี้กับพวกที่เป็นสกูตเตอร์เนาะ คือสกูตเตอร์เนี่ยมันก็พับได้เหมือนกันแต่สกูตเตอร์มันเป็นแนวยาวใช่ป่ะ แล้วเป็นหัวตั้ง เวลามันพับกลับมาเนี่ยมันก็จะเหลือแนวยาวอีกประมาณหนึ่งเลยอะแต่ตัวนี้มันไม่ใช่พอเวลามันพับแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเหลือแค่เนี้ยเนี่ยส่วนนี้ก็พับเข้ามาได้ มันจะอยู่แค่ประมาณแค่เนี้ยนะครับ ก็ถือว่าโดยรวม happy พอใจกับมันมาก ตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อน บิดมาอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลได้ เดี๋ยวขอดูแป๊บ อ่ะใช่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเนาะ หน้าจอเนี่ยก็จะมีบอกอุณหภูมิให้ด้วยอุณหภูมิภายนอกนะครับ ตอนนี้ 37 องศานะ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมเหงื่อแตกนะครับ แล้วก็มีนี่อันนี้ก็มีที่แถมที่ใส่แก้วน้ำมาให้ แต่มันแตกมาตั้งแต่อันเนี้ยเนี่ยมันแตกไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยไปซื้อของ Motowolf มาเพิ่มที่เขาใช้สำหรับพวกมอเตอร์ไซค์ 20 กิโลเมตรสำหรับผมเนี่ยไปหน้าปากซอย คือขี่เล่นนิดๆหน่อยๆอะถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลย ที่เห็นมีซ้อน 2 คน เท่าที่ผมไปดูรีวิวมาก็ซ้อนได้นะ ก็ซ้อนได้ แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมสูง 180 เนาะ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะ 85 นะครับ ถ้านั่งไปแล้วแล้วมีคนซ้อนอีกเนี่ยผมเกรงว่ามันจะรับน้ำหนักเยอะเกินไปกับโช้คกับอะไรอย่างเงี้ยทั้งคนนั่งและคนซ้อนน้ำหนักไม่เยอะเนี่ยอย่างผู้หญิง2คนเงี้ยผมว่าโอเคไม่มีปัญหา แต่ถ้าผมที่หนัก 85 แล้วสมมุติแฟนหนัก 45 อย่างเงี้ยรวมกัน100กว่าเนี่ยก็น่าเป็นห่วงนิดนึง แต่เคลมเนี่ยเขาเคลมมาว่ารับได้ถึง 200 กิโลโดยรวมนะครับทั้งหน้าหลัง อันนี้คือเวลาที่ผมนั่งนะครับโทรศัพท์ไปนี่ก่อนเนาะนี่ผมนั่งก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยเห็นปะลักษณะนั่งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะนี่อย่างที่บอกคือแฮนด์เนี่ยแป๊บนึงมันก็จะรูดลงไปแล้วผมก็ต้องคอยปรับมันกลับขึ้นมาให้ได้ระยะผมสูง 181 นะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณอย่างเงี้ยแต่โดยรวมระยะการปั่นอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะไม่ลำบากนิดนึงอ่ะนิดเดียวแล้วกันถ้าให้คำนิยามเพราะว่าเนี่ยระยะการปั่นมันก็ถ้าเรายิ่งปรับตรงนี้ขึ้นมาสูงเนี่ยมันก็จะสามารถคือระยะขาเนี่ยก็จะโอเคมากๆสรุปสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองหาเจ้า DongC ไว้ดูเนี่ยคือต้องบอกว่ามันมีทั้งแอปฟ้าแอปส้มนะครับก็ลองหากันดูสีครับสีเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ5สีมั้งสีเทาสีดำสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็น่าจะมีขาวประมาณนี้นะครับสำหรับสีที่มีก็ยังไงก็ลองดูแล้วนะครับ DongC น่าจะเป็นตัวเลือกอีกอันหนึ่งให้ใครได้ตัดสินใจนะครับเมื่อเทียบกับราคาแล้วก็หลายๆแบรนด์เนาะ happy นะครับโดยรวมเพียงเท่านี้ครับ